จังหวัดสมุทรสาครปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สร้างความร่มรื่นให้กับชุมชนและความสวยงามให้กับสถานีรถไฟบ้านแหลมแม่กลอง เมื่อเวลา เก้านาฬิกา นายณรงค์ รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดกิจกรรมท่าฉลอมเขียวร่มรื่นด้วยพลังอาสา โดยการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติที่บริเวณริมเขื่อนวัดแหลมสุวรรณาราม และสถานีรถไฟบ้านแหลม แม่กลอง ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีส่วนราชการ ภาคประชาชนและประชาชน ต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลือง ร่วมกันปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สำหรับกิจกรรมท่าฉลอมเขียวร่มรื่นด้วยพลังอาสา ด้วยการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในชุมชนท่าฉลอม ได้แก่บริษัทสมุทรสาครพัฒนาเมือง วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด กลุ่มอาสาพัฒนาเมืองสมุทรสาคร กลุ่มพลังสตรีท่าฉลอม อสม คณะครู อาจารย์ โรงเรียนวัดแหลมสุวรรณาราม และคนในตำบลท่าฉลอม เพื่อให้ท่าฉลอมเขียวร่มรื่นด้วยพลังอาสา ซึ่งต้นไม้ที่ใช้ปลูกบริเวณริมเขื่อนท่าฉลอมนี้ ประกอบด้วยต้นไม้ที่จะโตสูงใหญ่ และต้นไม้พุ่ม โดยต้นไม้ที่จะโตสูงใหญ่ได้เลือกเป็นต้นเหลืองปรีดียาธร ซึ่งมีดอกสีเหลือง อันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ซึ่งทั้งสองพระองค์เคยเสด็จมาที่ท่าฉลอมหลายครั้ง ส่วนต้นไม้พุ่มได้เลือกเป็นต้นเข็มดอกสีชมพู อันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ซึ่งพระองค์ทรงประกาศให้ท่าฉลอมนี้เป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกของประเทศไทย อีกทั้งยังเสด็จมาเปิดถนนถวายสีของดอกไม้ที่เลือกดังกล่าวเป็นการระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสามพระองค์ ที่ทรงมีต่อชุมชนท่าฉลอม สร้างความร่มรื่นให้กับชุมชน และสร้างความสวยงามให้กับสถานีรถไฟบ้านแหลมแม่กลอง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวสตรีทอาร์ตของจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้หลังจากปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้ว คนในชุมชนจะได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ต่อไปอีกด้วย News ยี่สิบสี่ เทวาสาครภาพข่าว หรือราชทิพย์ศรีรายงาน